แรกนะครับ เทรดทองฆ่าไม่ตายนะครับ นี่ครับเราจะมาดูกันว่า คลิปแรกของเราจะเป็นเราลงทุนอยู่ที่120เหรียญนะครับ ดูว่าจะแตกหรือเปล่าครับ แต่คลิปนี้จะเป็นการโชว์การแตกนะครับ จะปล่อยให้แตกครับ พอแตกเป็นยังไงครับความรู้สึกดูได้ครับ เรามี 120.5 ครับ 51 นะครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไปเรื่อยนะครับ โดยเราเซลไว้3ไม้นะครับ ไม้ละ 0.05 นะครับ 3 ไม้ครับ โอ้เริ่มปีนราคาขึ้นไปครับ ตามราคาขึ้นไปครับ เรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้เราติดลบไปแล้วนะครับ 133 เหรียญครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนเล่นตอนแรกก็ใจสั่นนิดๆครับ แต่ว่าไม่นิดแล้วครับ ดูครับใกล้แล้วครับ140แตก1แตก2ครับ โอ้โห แตก2ตอนนี้ติดลบ38เหรียญกับ8เหรียญครับ เหลืออีกแค่8เหรียญ ดูครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่านานเลยนะครับ นี่ครับ เรียนการรู้การแตกเลยครับ ไม่ใช่ว่าเรียนการรู้แต่ได้นะครับ ว่าถ้าเราปล่อยทิ้งพอร์ตทิ้งไว้โดยไม่ กำจัดพอร์ตนั้นก่อน หรือมีการ stop loss ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ แตกหมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือ0ติดลบ 32% ครับนี่